นี่ป้า ทำอะไรของป้าเนี่ยแล้วมาถ่ายรูปอาหารคนอื่นทำไม พนักงานไปไหนหมดกันคะทำไมไม่มาดูเลยให้ป้าเข้ามาได้ไงเนี่ย
เออขอโทษนะคะขอโทษนะคะฉันขอถ่ายรูปอาหารบนโต๊ะหน่อยได้ไหมคะ
ออกไป
ได้ยินไหมคะหัวหน้าหนูเนี่ยบอกว่าให้ป้าออกไป
ฉันหมายถึงเธอน่ะ ลุกออกไปแล้วให้ป้านั่ง
เดี๋ยวนะคะหนูเหรอคะที่ต้องออกไปดูก็รู้ว่าป้าเนี่ยมันหลอกกินฟรีเดี๋ยวสักพักก็คงจะวิดีโอคอลหาลูกว่าอยู่ดีกินดีไม่ต้องห่วงนะ น่าเบื่อ
ไม่ต้องมาสอนฉัน ฉันดูออกว่าอะไรควรไม่ควร ลุก ป้าครับ เชิญนั่งก่อนนะครับ อ่านี่ข้าวเธอ น้องครับข้าวสวยจานหนึ่งครับ นี่ครับป้า ตามสบายเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม โอ้ลูกลูกเหรอ แม่กำลังจะทานข้าว เนี่ยกับข้าวมีตั้งสี่ห้าอย่างเลยลูกดูดิน่ากินทั้งนั้นเลย เนี่ย
นี่ป้า ไม่มีเงินแล้วจะเสแสร้งทำไมอ่ะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะไม่ทำเรื่องน่าอายแบบเนี้ยไม่มีก็บอกว่าไม่มีสิคะเผื่อลูกจะได้สำนึกแล้วก็มาดูแลป้าไง
ป้า หยุดไว้เลยนะ ป้าครับ ไม่ต้องไปฟังเขานะครับ ตามสบายเลยครับ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม เนี่ย จริงดิลูกเนี่ยแม่กำลังกินข้าวจริงนะเนี่ยดูดิ เนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยลูก
โอเคโอเค งั้นแม่กินก่อนเลยนะครับ แล้วก็อย่าฝืนทำงานจนเหนื่อยเกินไปนะครับแม่
ครับครับแค่นี้นะบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม ความจริงแล้วป้าแค่อยาก
อ่าป้าไม่ต้องอธิบายแล้วครับผมรู้นะครับว่าพ่อกับแม่เนี่ย ก็จะมีเรื่องที่เป็นห่วงลูกเป็นเรื่องธรรมดา พ่อแม่ผมก็เหมือนกันครับไม่เป็นไรเลยนะครับ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
อ่า คืออย่างนี้นะครับป้า อันนี้เป็นนามบัตรของผม ผมทำงานอยู่แถวนี้แหละครับถ้าป้ามีเรื่องเดือดร้อนหรือว่าอยากให้ผมช่วยอะไรเนี่ย โทรมาที่เบอร์ผมได้เลยนะหรือว่าไปหาผมที่ทำงานเลยก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม
ครับ
พร้อมเพย์กับเบอร์โทรนี่อันเดียวกันใช่ไหมพ่อหนุ่ม
โอ๊ยไม่เป็นไรเลยครับป้าผมเต็มใจช่วยอยู่แล้วครับ
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
ห้าพัน
ฮัลโหล ลูกเห็นไหมแม่จนขนาดที่ร้านมิชลินอ่ะแม่ก็เข้าไปกินไม่ได้แล้วเนี่ยถ้าแกยังไม่กลับมารับช่วงต่อธุรกิจหมื่นล้านที่บ้านแล้วก็ใครจะดูแลกันล่ะเนี่ย
เธอพูดว่าอะไรนะรับช่วงธุรกิจ ธุรกิจอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวไปทำงานก่อน
ท่านประธานทำไมถึงต้องให้เอารถผมมารับด้วยเนี่ยรถท่านประธานก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
อ้าว ถ้าไม่ประหยัดจะรวยหมื่นล้านได้ยังไง เอา
หมื่นล้านเลยเหรอ
โอ้ เป็นล้านเลยเหรอเนี่ย